เราต้องไม่เลือกข้าง เราต้องไม่เลือกข้างว่าเราจะเป็นฝ่ายจีนหรือเราจะเป็นฝ่ายสหรัฐนะครับ และสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือเราต้องกำหนดให้ชัดก่อน หาจุดยืนหาท่าทีของประเทศไทยให้ชัดก่อนว่าจริงๆแล้วผลประโยชน์ของไทย national benefit ของไทยอยู่ตรงไหน และการที่คบกับทุกคนเนี่ยครับแล้วรักษาผลประโยชน์ไม่ต้องเข้าข้างใครเข้าข้างประเทศไทยเป็นหลักเนี่ยครับจะทำให้เราสามารถถ่วงดุลของมหาอำนาจได้ด้วยตัวเอง
ผลเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ สองพันยี่สิบ โจ ไบเดน โค่นอำนาจโดนัลด์ ทรัมป์ จับตาฉากทัศน์ใหม่ของสหรัฐจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโลกหรือไม่ ประเทศไทยและกลุ่มอาเซียนควรวางบทบาทรักษาสมดุลอย่างไร ร่วมไขคำตอบ UNLOCK กับรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปิติศรีแสงนาม ใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว